สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงฟ่าน ปิงปิงครับ ที่หลายๆท่านต่างก็รู้จักเธอ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ฟ่าน ปิงปิงนักแสดงหญิงที่เคยโด่งดังถึงขีดสุด แต่ด้วยคดีเรื่องภาษีจึงส่งผลต่องานในวงการของเธอ และหายหน้าหายตาไปหลายปีครับ ซึ่งในปี 2023 นี้เธอได้กลับมาเล่นหนังอีกครั้ง และนับเป็นผลงานที่เดิมพันการทวงคืนสถานะราชินีหนังเอเชียก็ว่าได้ ฟ่าน ปิงปิงเคยมีผลงานโดดเด่นทั้งด้านการแสดงและก็แฟชั่น จนถูกจับตามองทั้งเอเชียและระดับโลก เกือบ 5 ปีแล้วครับ หลังจากที่เธอถูกแบน เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับภาษีตั้งแต่ปี 2018 เป็นช่วงเวลา 5 ปีที่ฟ่าน ปิงปิง พยายามหาทางกลับมาทวงตำแหน่งนางเอกอันดับหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ การรับงานแสดงที่เกาหลีใต้ สื่อมวลชนต่างมองว่าฟ่าน ปิงปิงนั้นกำลังจะใช้เส้นทางเดียวกันกับถังเว่ยนางเอกสาวอีกคนที่ถูกจีนแผ่นดินใหญ่แบนเพราะการแสดงฉากในเล่ราคะปี 2007 ครับ เลยต้องมาเอาดีกับการแสดงที่เกาหลีใต้ จนประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่องฆาตกรรมลักหลังเขาปี 2022 ครับ ก่อนที่ฟ่าน ปิงปิงจะมีช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์นั้น เธอใช้ความพยายามอย่างที่สุดกว่าจะกลายเป็นนักแสดงหญิงเบอร์หนึ่งของจีน ทั้งถูกเหยียดหยามโดยซุปเปอร์สตาร์อย่างกงหลี่ มีการสร้างข่าวลือเพื่อทำลายชื่อเสียง และผลงานที่สร้างชื่อให้กับเธอ ก็ถูกจัดเรทเป็นภาพยนตร์เกรด 3 ในฮ่องกง และถูกแบนในจีนแผ่นดินใหญ่ครับ ฟ่าน ปิงปิงนั้นเติบโตขึ้นมาในครอบครัวของนักแสดง เพราะพ่อของเธอเป็นนักร้องของคณะศิลปกรรมการเมืองกองทัพ ส่วนแม่ของเธอเป็นนักเต้นครับ ซึ่งเธอเข้าวงการตั้งแต่อายุ 15 ปี กับผลงานการแสดงแรกในละครโทรทัศน์เรื่อง Strong Woman ปี 1996 ที่นำแสดงโดยหลิวเซี่ยหัว นางเอกซูสีไทเฮา เวอร์ชั่นปี 1983 ซึ่งนับว่าเป็นโชคดีของฟ่าน ปิงปิงครับ เพราะว่าในปี 1997 ชงเหยา ผู้เขียนตำนานรักดอกเหมย และองค์หญิงกำมะลอ ได้โทรหาหลิวเซี่ยหัว เพื่อหานักแสดงมาแสดงในนิยายเรื่องใหม่ของเธอ ที่กำลังจะดัดแปลงมาเป็นละครโทรทัศน์ หลิวเซี่ยหัวจึงคิดถึงฟ่าน ปิงปิงขึ้นมา ในการถ่ายละคร Strong Woman หลิวเซี่ยหัวได้พบกับเด็กสาววัยเพียง 15 ปีครับ ชื่อฟ่านปิงปิงนั่นเอง ที่มารับบทเป็นตัวประกอบ ในวันนั้น ฟ่านปิงปิงนั่งอยู่บนบันไดขั้นบนสุดเพื่อรอการถ่ายทำ หลิวเซี่ยหัวเมื่อเดินผ่าน เธอหยุดมองตากลมโต ผมดำขับของเด็กสาว แล้วจึงขอถ่ายรูป พร้อมกับขอที่อยู่ของเธอเก็บไว้ จากนั้นก็บอกกับเด็กสาวฟ่านปิงปิงว่า เธอมีลักษณะนางเอกของชงเหยา ฉันจะแนะนำเธอให้กับชงเหยา เมื่อมีการถ่ายทำเรื่ององค์หญิงกำมะลอ ทางชงเหยาไว้วางใจให้หลิวเซหัว คัดเลือกนักแสดงทั่วประเทศเพื่อมารับบทต่างๆครับ แล้วก็เป็นหลิวเซหัวที่เลือกฟ่านปิงปิง ที่ตอนนั้นเธอกำลังเรียนอยู่สถาบันสอนการแสดงเซี่ยเจิ้นเหิงทงในนครเซี่ยงไฮ้ที่เดียวกันกับเจ้าเว่ย โดยเธอนั้นมารับบทเป็นจิวสัว สาวใช้ผู้ซื่อสัตย์ของจือเว่ย เมื่อองค์หญิงกำมะลอออกอากาศ ก็ทำลายสถิติสูงสุดด้วยเรตติ้งเฉลี่ยถึง 47% ครับ และสูงสุดอยู่ที่ 62.8% นับว่าเป็นสถิติยอดผู้ชมสูงสุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับ จนทำให้ชื่อของฟ่านปิงปิงเป็นที่รู้จักมากขึ้น ต่อมาฟ่านปิงปิงเข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยผลงานภาพยนตร์เล็กๆ อย่างเรื่องเลอูเนียงในปี 2002 ที่เธอนำแสดงคู่กับจางจื่อหลินและซูหยู่เผิง ก่อนที่จะรับบทเป็นองค์หญิงผิงอันในภาพยนตร์บ้านสิงโตคำรามรักให้ลั่นโลกปี 2002 ครับ ที่นำแสดงโดยกู้เทียนเลอร์และจาป๋อจือ และยังมีผลงานกับบทรับเชิญในเรื่องคู่ใหญ่พายุฟัด2 ปี 2004 ในช่วงเวลาที่ฟ่านปิงปิงกำลังไล่ตามความสำเร็จนั้น เป็นช่วงเวลาที่วงการภาพยนตร์ฮ่องกงกำลังตกต่ำ และส่วนใหญ่เธอยังไม่สามารถรับบทนางเอกในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ได้เสียทีครับ สิ่งที่ฟ่านปิงปิงคิดและทำในช่วงเวลานั้น คือการเดินพรมแดงตามเทศกาลภาพยนตร์ เธอใช้เวลาไปร่วมเดินพรมแดงตามเทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ ด้วยความงามและชุดที่เธอสวมใส่ จึงดึงดูดทั้งนักข่าวและผู้สร้างภาพยนตร์ให้มาสนใจเพียงแต่เธอครับ แม้ว่าเธอจะไม่มีภาพยนตร์ที่แสดงร่วมในงานเทศกาลภาพยนตร์นั้นๆเลยก็ตาม การกระทำของฟ่านปิงปิง ทำให้วงการแฟชั่นหันมาสนใจงานพรมแดงในเทศกาลภาพยนตร์มากขึ้น และหันมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเทศกาลภาพยนตร์ เพื่อที่จะได้นำแฟชั่นของตนเองมาให้บรรดานักแสดงสวมใส่เพื่อร่วมงานครับ การเดินพรมแดงของฟ่าน ปิงปิงในช่วงเวลานั้น สร้างความไม่พอใจให้กับนักแสดงอยู่หลายคน โดยเฉพาะนักแสดงหญิงชั้นนำอย่างกงหลี่ที่กล่าวว่านักแสดงหญิงบางคนไม่มีผลงานเข้าร่วมในเทศกาลภาพยนตร์ด้วยซ้ำ แต่กลับมาเดินพรมแดงแย่งซีน นักแสดงคนอื่นที่มีผลงานเข้าชิงรางวัลกลับไม่ได้รับความสนใจเลย แม้ว่าจะถูกนักแสดงหญิงร่วมวงการหลายคนว่าให้ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าในปี 2007 เธอมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ถึง 7 เรื่อง หากเทียบกับ 3 ปีก่อนนั้น เธอมีผลงานการแสดงเพียงปีละเรื่องเท่านั้น ซึ่งในปี 2007 ฟ่าน ปิงปิง มีผลงานภาพยนตร์เรื่องสำคัญ ต่ออาชีพนักแสดงของเธออย่างเกมรักหักหลัง ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฟ่าน ปิงปิงต้องแสดงฉากเลิฟซีนที่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสาทำให้เมื่อออกฉายที่ฮ่องกง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ถูกจัดอยู่ในหมวดหนังเกรด 3 ห้ามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีรับชม เกมรักหักหลังฉายในรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลิน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 และได้รับคำชื่นชมจากบรรดานักวิจารณ์ แต่เมื่อออกฉายในจีนแผ่นดินใหญ่ ทางสำนักงานวิทยุภาพยนตร์และโทรทัศน์แห่งรัฐเชื่อกันว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจเผยแผ่เนื้อหาอนาจารดังนั้นจึงถูกแบนโดยสิ้นเชิงในจีนแผ่นดินใหญ่ครับ และบริษัทผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็ถูกตัดสิทธิ์ในการสร้างภาพยนตร์ 2 ปี อย่างไรก็ตามภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ฟ่าน ปิงปิงได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติยูเรเซียครั้งที่ 4 และเทศกาลภาพยนตร์คาซัคสถาน หลังจากนั้นฟ่าน ปิงปิงก็ได้ทะยานขึ้นเป็นดาราอันดับหนึ่งของจีน นับว่าเป็นนักแสดงหญิงที่มีผลงานทั้งภาพยนตร์ ซีรีส์ และมีอิทธิพลอย่างสูงในวงการแฟชั่นของจีนครับ โดยในปี 2012 หลุยส์วิตตอง ได้เชิญเธออย่างเป็นทางการ ให้เธอเป็น brand ambassador ของจีน และเป็นพรีเซนเตอร์เอเชียคนแรกของซีรีส์กระเป๋าถือรุ่น LV ข้อมูลจากนิตยสารฟอบซึ่งได้มีการจัดอันดับนักแสดงสาวชาวจีนที่มีรายได้สูงที่สุดประจำปี 2017 นางเอกสาวฟ่าน ปิงปิง ได้อันดับที่ 1 ครับ และเธอได้ติดต่อกันเป็นปีที่ 4 โดยเธอทำรายได้สูงสุดถึง 300 ล้านหยวน หรือประมาณ 1,500 ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่า เธอเป็นนักแสดงหญิงที่ทำรายได้สูงมากที่สุดของประเทศจีน ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2017 เธอได้ปรากฏตัวบนหน้าปกนิตยสารไทม์ฉบับเอเชีย ส่วนในเดือนมิถุนายน สถาบันศิลปะและวิทยาการภาพยนตร์ออสการ์ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ฟ่าน ปิงปิงกลายเป็นสมาชิกของออสการ์ 2017 และในเดือนกันยายนปีเดียวกัน เธอก็รับรางวัลไก่ทองคำครั้งที่ 31 สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องอย่าคิดหลอกเจ้ แต่ในขณะที่ชื่อเสียงของฟ่าน ปิงปิงกำลังขึ้นสู่จุดสูงสุดนั้น ชุยยงหยวน อดีตพิธีกรของ CCTV ก็ออกมาเปิดโปงสัญญาหยินหยางที่ใช้หลบเลี่ยงภาษีของบรรดานักแสดงระดับซุปเปอร์สตาร์ของจีน โดยมุ่งเป้ามาที่ฟ่าน ปิงปิงโดยตรงครับ ซึ่งสัญญาหยินหยางคือ สัญญาที่ทางเอเยนซี่จะทำสัญญากับผู้จ้างงานไว้2ฉบับ ฉบับแรกคือฉบับที่ส่งสรรพากรเพื่อจ่ายภาษีและเปิดเผยต่อสาธารณะ ส่วนสัญญาฉบับที่2คือ สัญญาที่จ่ายเป็นค่าตัวนักแสดงตามความเป็นจริง เรื่องราวสัญญาหยินหยางของฟ่าน ปิงปิง นับว่าเป็นเรื่องราวร้อนแรงมากทางอินเทอร์เน็ตครับ แม้ว่าตัวแทนของฟ่าน ปิงปิงจะออกมาปฏิเสธ แต่ในวันที่ 1 มิถุนายน 2018 นายหานเจิ้ง รองนายกรัฐมนตรีแห่งสภาแห่งรัฐ ได้สั่งให้หน่วยงานด้านภาษีในมณฑลเจียงซูดำเนินการสอบสวนและตรวจสอบ คดีสัญญาหยินหยางของฟ่าน ปิงปิง หากพบการละเมิดกฎหมายและข้อบังคับด้านภาษี พวกเขาจะถูกดำเนินตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทำให้ฟ่าน ปิงปิงและน้องชายของเธอ ฟ่านเฉิงเฉิง ถูกจับกุมและถูกจำกัดไม่ให้ออกนอกประเทศ จากนั้นวันที่ 3 ตุลาคม 2018 สำนักข่าวซินหัวของจีนระบุว่า สำนักงานจัดเก็บภาษีของรัฐได้ทราบข้อเท็จจริงของคดีนี้แล้ว โดยฟ่าน ปิงปิงได้เลี่ยงภาษีจริงๆครับ จำนวนภาษีและค่าปรับทั้งหมดที่ได้รับคืนสูงถึง 883 ล้านหยวน ซึ่งแบ่งเป็นภาษีที่เรียกคืนมีจำนวน 255 ล้านหยวน เป็นภาษีที่ฟ่าน ปิงปิงและบริษัทของเธอหลีกเลี่ยงการชำระครับ บวกกับค่าปรับที่ค้างชำระคือ 33 ล้านหยวน ที่คำนวณเป็นรายวัน และปรับเกือบ 600 ล้านหยวน เพื่อลงโทษพฤติกรรมการเลี่ยงภาษีต่างๆ ซึ่งนับว่าเป็นจำนวน 4 เท่าของเงินภาษีที่หลบเลี่ยงสำหรับการปกปิดรายได้ที่แท้จริงของสัญญาหยินหยางครับ หลังจากมีรายงานออกมา เธอก็ได้ออกมาขอโทษต่อสาธารณชนสำหรับพฤติกรรมเลี่ยงภาษีของเธอเป็นครั้งแรก หลังจากที่เธอหายตัวไป 123 วัน โดยกล่าวว่าเธอนั้นได้ไต่ตองอย่างลึกซึ้งและยอมรับการตัดสินลงโทษจากหน่วยงานด้านภาษีอย่างเต็มที่ หลังเหตุการณ์ดังกล่าว สำนักข่าวซินหัวได้ออกจดหมายระบุว่า กรณีของฟ่านปิงปิงมีความสำคัญต่อการเตือนสติของผู้ปฏิบัติงานด้านวรรณกรรม ศิลปะ ภาพยนตร์ และโทรทัศน์ ควรปฏิบัติตามระเบียบวินัยและกฎหมาย แม้ว่าเรื่องราวการถูกลงโทษของฟ่านปิงปิงจะผ่านไปเกือบ 5 ปีแล้วก็ตาม แต่สำหรับในจีนแผ่นดินใหญ่ นักแสดงที่ถูกทางการจีนแบน ทางเจ้าของแบรนด์สินค้า หรือผู้สร้างภาพยนตร์และซีรีส์จะไม่นิยมใช้นักแสดงกลุ่มนี้เท่าไหร่ครับ เพราะกลัวว่าผลงานของพวกเขาจะถูกรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเป็นพิเศษ ทำให้ฟ่านปิงปิงตกอยู่ในสภาวะเหมือนถูกแช่แข็ง จนกระทั่งในปี 2023 เธอได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง Green Knight ซึ่งเป็นภาพยนตร์สัญชาติเกาหลีใต้ กำกับโดยผู้กำกับหญิงฮั่นช่วย ซึ่งเล่าถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของหญิงสาวอพยพชาวจีน และหญิงสาวรุ่นน้อง ที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบิน ซึ่ง Green Knight เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แบบหญิงรักหญิงครับ นำแสดงโดยฟ่านปิงปิง และอีจูยอง นักแสดงสาวเกาหลีจากซีรีส์ธุรกิจปิดเกมแค้น เนื้อหาภาพยนตร์แนวนี้มักจะถูกแบนในจีนแผ่นดินใหญ่ หลายฝ่ายจึงมองว่านี่อาจจะเป็นก้าวสำคัญที่เดิมพันชีวิต ทางการแสดงของฟ่านปิงปิงอีกครั้งว่า เธอนั้นจะกลับมาเป็นราชินีหนังเอเชียอีกครั้งได้หรือไม่ โดย Green Knight นับเป็นภาพยนตร์เรื่องที่2ของฟ่านปิงปิงครับ นับจากเกมรักหักหลังปี 2007 ที่เปิดตัวรอบปฐมทัศน์ที่เทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของฟ่านปิงปิง สาวสวยแห่งจีนแผ่นดินใหญ่ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของฟ่านปิงปิง สาวสวยของจีนแผ่นดินใหญ่ที่หลายๆคนต่างก็รู้จักเธอ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ